สวัสดีครับ พี่น้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
ตอนนี้ลูกพ่อผุนเฮ้านะครับ ต้องใส่เข้ามา มีแต่คนเท่ๆได้เบิงเบิงเบิงหน้าตาโลดครับใส่แว่นดำ
ถ้าไม่เท่ไม่ได้ครับ ตอนนี้ถ้าไม่เท่ก็คือ ตอนนี้ก็สภาพหลับกลางอากาศได้ตลอด
ซูมมาคนนี้ครับ
บริการครับ
บริการ
บริการ
ทุกคน
จับยังครับอยู่ในข้างในเลยครับ
ทุกคน
ครับ
ควักอะไรครับตอนนี้ควักอะไร
ไม่ใช่อาวุธครับผมขั้น ผมไม่ได้
ไม่
กีกาขึ้น
โอ้
เดี๋ยวจะถอดแว่นไหนพี่น้องได้ไหมว่าสายตาแต่ละคน
ไม่ได้อาบน้ำช่วงนี้
โอ
ไม่ใช่เป็นแบบไห้น
ผมไม่กล้าถอดนะครับ ผมไม่กล้าถอดนะ
นะครับ เดี๋ยวไทยพระเอกถอดซะก่อนว่าสายตาหวานกันนะ
พี่น้องก็สิรู้อยู่ดอกว่าเป็นหยังจังไดเนาะ
โอ้ เออ
ครับผม
คือตอนนี้เรายังไม่ได้นอนกันนะครับ
เราคือมนุษย์ค้างคาว
พอดี เออ
มันก็เท่าไหร่อยู่ไหนครับ
เมื่อคืนนี่อยู่
เออ
วิเชียรบุรี
ครับเมืองไก่ย่าง
เออเมืองไก่ย่าง
ครับ
แต่ว่า
เบิ้ง
อำเภอเพิ่นมาเป็นไกล
แต่เบิ้งได้นอนบ่ได้นอนครับ ตอนนี้ผมมีอาบน้ำแล้วเด้แต่ว่าดูคุณพ่อครับ ผมยังโดนสเปรย์ยังไม่อาบน้ำ
มื้อนี้เดี๋ยวที่ไปรับงานนะครับอยู่ที่ชุมพลบุรี
ชุมพลบุรีทางสุรินทร์ครับ
ชุมพลบุรีนะครับเป็นงานปลาไหล
โอ
เป็นงานปลาไหลครับพี่น้องครับ
้
แต่อันงานเจ้าพ่อเพิ่นกับพ่อท่านได้เรียนอยู่
ครับ
เพิ่นจ้างอีกแล้วโอ้ยดีใจหลายเพิ่นมักพระเอกหลายว่าซั่นว่า
ตอนซ่อนครับ
แฟนคลับก็โทรมานี่ติพระเอกนี่ติพระเอกว่าซั่น
เออแม่นดีๆเมื่อกี้จากนครสวรรค์
โอ
จากนคร้สวรรค์
คุณอะไรนะคุณต้นน้ำ
คุณต้นน้ำลำธาร
เออ
ที่สิตกไกลไปเรื่อยเถอะเนาะ
สายทานแห่งรัก
เออคือไปได้แต่ตั้งแต่ก็ไปสงขลา
ตกไกลไปเรื่อยเถอะเนาะ
ตั้งแต่ก็ไปรับสงขลาเขา
วันที่13 ธันวาคมครับพี่น้องครับพอกันอยู่ที่งานปลาไหล
งานปลาไหลเป็นงานประจำปีเนาะผมคิดว่าน่าจะเป็นงานประจำปีเป็นงานปลาไหลจับปลาไหลแข่งกันเนี่ยแหละที่
งานประจำปี
เออ
ผมเค
อีหลีนะอีหลีนะ
ยเห็น
แมน
ในทีวีนะครับโอ้
ใหญ่มากขบวนแห่ประมาณ10
แม่
โอ้ขบวนปลาไหลเหรอ
กิโลอ่ะ ไม่เอาขบวนแห่
วันแห่งานปลาไหล
งานนี่ล่ะ
แล้วก็จะมีการกิจกรรมการแข่งการจับปลาไหลชิงแชมป์อะไรพวกเนี่ยรางวัลชนะเลิศอะไรอย่างเงี้ยปั๊บ
เออ เออ
เดี๋ยววันนี้จะไปเบิง
ครับผม
วันนี้ไปถามเพิ่นว่ามันแม่นอีหลีบ่เขาเอาปลาไหลมาจับแข่งกันอีหลีบ่
อีหลี
อีหลีเดียว
อีหลี
โอเคเดี๋ยวมื้อนั้นเขาจะพระเอกหนึ่งพระล้านชัยจับปลาไหลนะครับ
อันนี้
แต่
ผมไปน้ำหมอหรือมาหัวกันโดยบังเอิญ
อันนี้มาเจอกันโดยบังเอิญนะครับพอดี
ครับผม
ผมแม่ที่พ่อกันเดี๋ยวว่าอย่างนี้ครับต่างคนต่างหิวนอนนะครับผมแลกกับปั๊ม
ผมก็จะเข้าบ้านคุณพ่อกับคุณเจมส์ก็จะไปรับงานนะครับ
พัก หนึ่งวัน
พักหนึ่งวันก็ซ้ำไม่ได้พักกันละ
นะครับไปอีกเขาจะมีคนมาบหนึ่งเรียกบสองบสองเรียกบสาม
ครับ
เออ
กันไปน้ำเขาอีกเด้
ไม่แรงอาจจะได้ไปครับ
อ่ะโอเค ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจครับ ลูกชายนะครับ
ครับผม
หนึ่งพระลานชัยเมื่อเนี่ยเกือบไปแล้วเกือบได้เป็นมีคนเป็นพระเอกแค่แล้วเสียงเริ่มไปแล้ว
<laughs> แล้วแต่อากาศครับอากาศครับผม
เราได้กะ โอเคครับพอกันครับมืออื่นอยู่ที่
งาน
มื้ออื่น
อำเภอรัตนะ
เฮ้ย พรุ่งนี้กาฬสินธุ์สิ
พรุ่งนี้กาฬสินธุ์
โอ้ งานพรุ่งนี้
เอาผู้ใดจำได้ เอาผู้ใดจำได้
อำเภอเมือง
บ้าน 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 บ้าน
บ่ฮู้จัก
จำบ่ได้ครับ
ที่ไปกาฬสินธุ์ บ้านหยัง
บ้านตอน
แม่นบ่ครับ
ถ้าเว้าผิด <laughs> บ่ยังนะ น่าจะบ้านต้อนนะ เพราะว่านะ บ้านต้อนนะ บ้านต้อน พ้อกันครับ มื้ออื่นครับ
ครับผม
บ้านตอน
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มครับ
โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยเนาะ แต่ละคน